ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสุขคนกันละกัน ขอบคุณค่ะ ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ เดินทางนางเอกหน่อย
เกือบห้าหมื่น
แม่ ปรบมืออ่ะขอบคุณ เอฟ ซี นะ
ขอบพระคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยจ้าเด้อที่เอ็นดูอีหล่าขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับผม ผมช่อง บ่าวอีสานพี่น้องนะครับผมเนาะ มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวของอีหล่าน้อยเรา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วนะครับผม เป็นจั่งใดกันแน่พี่น้อง ค่ำคืนที่ผ่านมาเนาะ อีหล่าน้อยเราไปทำการแสดงที่ร้านนิวบัวนะครับผมเนาะ พร้อมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจ พระเอกเขม นางเอกอ๋อมแอ๋ม พ่อแหลมนะครับผมเนาะ แล้วก็หลายๆคนนะครับผมเนาะที่เดินทางติดตามไปด้วย เมื่อคืนบ่าวอีสานก็ได้เฮ็ดคลิปหนึ่งลงแล้วล่ะพี่น้อง การต้อนรับนะครับผมเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ความอบอุ่นจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางญี่ปุ่นเนาะครับผมเนาะที่มีต่ออีหล่า บอกได้เลยว่าเห็นภาพแล้วมันรู้สึกอบอุ่นนะครับผมเนาะ รู้สึกอบอุ่น รู้สึกเป็นกันเองนะครับผมเนาะ อ่า เพราะว่าตัวศิลปินเองแล้วก็ตัวแฟนคลับเองที่มีต่อกันแหมพี่น้อง มันรู้สึกเป็นกันเอง มันรู้สึกอบอุ่นแหม แล้วพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ให้ความเอ็นดูอีหล่าน้อยเรานะครับผมเนาะ อ่า บางคนบอกว่าอยู่มาสิบเก้าปี อยู่ญี่ปุ่นสิบเก้าปีไม่เคยเห็นภาพแบบนี้เลย บ่เคยเห็นแบบ อ่า แฟนคลับ เอฟ ซี เขามา อ่า หุ้มล้อมศิลปิน บ่เคยเห็นศิลปินที่ยังไม่ได้ขึ้นเวทีเลยด้วยซ้ำ แต่ได้ทิปเต็มมือแล้ว อ่า อีหล่าน้อยเราก็จัดผลงานเพลงนะครับผม เมื่อคืนนี้บอกได้เลยว่า อ่า เป็นสิบเพลงนะครับผมเนาะ ก็ถูกใจพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับพอสมควร หน้าเวทีถือว่า อ่า ในร้านเนาะครับผม บรรยากาศในร้านก็ม่วนซื่นโฮแซวพี่น้อง อ่า พี่น้องเราที่ไปทำงานหรือว่ามีครอบครัวทางญี่ปุ่นก็ได้มาม่วนซื่นโฮแซวกันนะครับผมเนาะ ในค่ำคืนที่ผ่านมา แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมเนาะที่ฮักเอ็นดูอีหล่าให้การต้อนรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอย่างดี อ่า ทิปมืออีหล่าเมื่อคืนนี้เนาะครับผมเนาะ อีหล่าพอถึงกลับถึงห้อง กลับถึงที่พักเนาะครับผมเนาะ ก็ได้ นับติ๊บมือพี่น้องเอาติ๊บมือมาเรียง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 กันละตามคลิปว่าจะเป็นคลิปทางช่องของ เพจของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเองนะครับผมเนาะแล้วก็ คลิปทางช่องของ อ่า แม่พญานะครับผมเนาะลำเพลิน Official หลายคนก็ได้เข้าไปเบิ่งแล้วนะนั่นแหละเนาะครับผมเนาะก็ ติ๊บมือก็เกือบสองแสนพี่น้องเกือบสองแสนเยนเนาะครับผมเนาะตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เกือบห้าหมื่น สี่หมื่นกว่าๆนะครับผมเนาะเกือบห้าหมื่น ก็เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจพี่น้องเห็นแบบนี้แล้วก็ดีใจ นำลูกสาวนะครับผมเนาะที่ มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ชื่นชม มีพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ ฮักแพงเนาะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเฮาแบบนี้แล้วก็ support อีหล่าน้อยเฮาหลายคนเขามาจับมือขอจับมือหมานแหน่บ่ว่าสิเป็นตอนอีหล่าน้อย เข้าไปร้านใหม่ๆนะครับผมเนาะเฮาก็เห็นพ่อพ่อแม่แม่แม่ เอฟ ซี หลายคนเข้ามาขอถ่ายรูปเข้ามาจับมือเข้ามาให้ทิปเข้ามาขอลายเซ็นนะครับผมเนาะแม้กระทั่งตอนที่อีหล่าน้อยเฮา ขึ้นร้องเพลงบนเวทีเองอ่า ขอจับมือนะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเฮาจับมือหมาแหน่ล่ะ มันเป็นอิหยังที่แบบ เห็นถึงความรักเลยนะครับผมเห็นถึงความรักความแพงเห็นถึง ความอบอุ่นพี่น้องที่ อีหล่าน้อยเฮาได้รับแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ ได้รับในครั้งนี้นะครับผมเนาะถือว่าเป็นการตอบรับ อ่า เป็นอย่างดีนะครับผมเนาะสำหรับ ร้านแรกและเป็นถือว่าเป็นงานแรกอย่างเป็นทางการของอีหล่าน้อยเฮาในต่างแดน อ่า เห็นแล้วก็เชื่อว่าหลายคนบอกได้เลย บ่ว่าหลายคนล่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งผ่านบ่ว่าจะเป็นคลิปไลฟ์สด หรือช่องทางต่างๆนะครับผมเนาะเบิ่งแล้วยิ้มตามพี่น้องยิ้มจนเขียวเห็น บ่ต่างกันเนาะครับผมเนาะถ้าคุณเป็นเป็นแบบนี้เราคือพวกเดียวกันนะครับผม ตอนนี้ทาทางญี่ปุ่นก็น่าจะอ่า เวลาเร็วกว่าไทยสองชั่วโมงน่าจะประมาณสิบ สิบโมงนะครับผมเนาะสิบโมงนิดๆน่าจะ กำลังพักผ่อนกันอยู่พี่น้องน่าจะกำลังพักผ่อนกันอยู่นะครับผมเนาะณขณะนี้ อ่าเดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวอิหยังผมเชื่อว่า ทางพ่อเอกเองทาง ช่องแม่พญาลำเพลินเองทางออมแอมเองเนาะครับผมเนาะ น่าจะมีการ อัปเดตออกมาให้พี่น้องแฟนคลับ FC ได้ ได้พบได้พ้อกันนะครับผมเนาะได้เบิ่งกัน อ่าถึงความเคลื่อนไหวของอีหล่าน้อยเฮา มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเข้ามาแสดงความยินดี เข้ามาอยากมาเว้าเนาะครับผมเนาะ เห็นภาพบรรยากาศแบบนั้นแล้วมันมันรู้สึกอบอุ่นเนาะครับผมเนาะบ่าวอีสาน เราเราพูดทุกครั้งเราเห็นพ่อพ่อแม่แม่ FC เห็นแฟนคลับ FC มาหุ้มมาโฮมมาโตมมามาตุ้มมา อ่า หุ้มล้อมอีหล่าน้อยเราเรารู้สึกดีใจเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็ อ่า จะรู้สึกดีใจไหมพี่น้องบ่รู้ว่าพี่น้องเป็นคือบ่าวอีสานบ่ อ่า เพราะเราสนับสนุนให้อีหล่าอีหล่าน้อยเรามี FC แหมเราต้องการให้น้องมี FC เยอะๆนะครับผมเนาะยิ่ง FC มาหาอีหล่าน้อยเยอะเราเรายิ่งรู้สึกดีใจและอุ่นใจ อ่าทางข่าว อ่าเพจหลักๆข่าวลูกทุ่งเนาะครับผมเนาะเพิ่นก็ได้นำมาลงกันแรง ดันดังแรงข้ามประเทศอุ๋งอิ๋ง โชว์ร้องรำเสียงพุ่งเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆที่ร้านแดนประดิบ คนแน่นสุดๆตั้งแต่เปิดร้านมาแทบรับทิปรัวๆนะครับผมเนาะแถมรับทิปรัวๆ อุ๋งอิ๋งพ่อโจมาร้านนิวบัวอาซากิ อ่ะ ร้านนิวบัวอาซาฮินะครับผมเนาะที่ญี่ปุ่นคนล้นร้านเลยครับ เพิ่นว่าคนหลายตั้งแต่เปิดร้านมาพะนะดีใจอบอุ่นครับ บอสโจโพสต์นะครับผมเนาะอ่าก็ถือว่าเป็น เรื่องราวดีๆพี่น้อง งานเลิกพี่น้องก็ยังบ่กลับเนาะพี่น้องเนาะร้านปิดพี่น้องก็ยังรอถ่ายรูปรอ ส่งอีหล่าน้อยส่งทีมงานพี่น้อง อ่ากลับที่พักอยู่แหมอันนี้มันเป็นบรรยากาศที่ อยู่ในไทยแล้วก็เจอแบบนี้ไปประเทศนอกก็ยังพ้อแบบนี้แหมพี่น้องมันอบอุ่นมันอบอุ่นเนาะครับผม พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมเนาะสามารถคอมเมนต์ ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อนะครับผมเนาะติดตามเบิ่งแยงอีหล่าน้อยเฮาไปเนาะครับผมเนาะติดตามความเคลื่อนไหว บ่ได้หลับบ่ได้นอนล่ะพี่น้อง <laughs> FC อีหล่าเนาะครับผมเนาะอีหล่าบ่นอนเฮาก็บ่นอนพี่น้องทีมงานเพิ่นบ่นอนเฮาก็บ่นอนนะครับผมเนาะ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม